ทำผิดนะครับข้าราชการระดับ10ทำผิด ข้าราชการระดับสูงทำผิดนะครับเท่ากับประชาชนธรรมดาทำผิดนะครับ
ใช่
ข้าราชการระดับ10ทำผิดก็เท่ากับประชาชนธรรมดาทำผิดถูกไหมครับ
ใช่แต่ว่าเราชี้แจงแล้ว
อย่าเบ่งใช้อำนาจกับข้าราชการด้วยกัน
ไม่ได้เบง ผมชี้แจงแล้วว่าอะไรเกิดขึ้น
ถูกต้องไหมครับ เข้าไปชี้แจงข้างใน
คุณก็เห็นแล้วทำไมไม่จับเขาล่ะ
อ้าวผมจะจับคุณบอกว่าไม่ต้องยื่นใบขับขี่ถูกไหมคุณพูดว่าไม่ต้องยื่นใบขับขี่
ใช่ ไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้บอกว่าไม่ยื่นบัญชี
คุณเข้าไปพูดข้างในเลยครับคุณเข้าไปที่โรงพักเลย
คุณไปยื่น ขณะนี้นะ ขณะนี้นะคุณควรจะเตือนผม
ครับผม
คุณควรจะตักเตือน
ไม่ ต้องเตือนครับเข้าไปคุยที่โรงพักเลย
ความผิดอันนี้เนี่ยนะเป็นความผิดอะไรมาอธิบายกันอีกที
เข้าไปที่โรงพักเลยครับ
มาอธิบายที
ข้าราชการระดับ10ทำผิดก็ต้องเท่ากับประชาชนธรรมดาครับ
มาอธิบายอีกทีว่าขณะนี้มันอะไร
ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศทำผิดก็เท่ากับประชาชนธรรมดาทำผิดครับ ผมทำตามกฎหมายผมใช้อำนาจตามกฎหมายผมไม่ได้ใช้อำนาจเหนือกฎหมาย
ใช่แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันตักเตือนได้ผมจะมาถอยได้ยังไงล่ะถ้าไปถอยไปทนคนอื่นเขาล่ะแต่ผมไม่ได้มีเจตนาจะฝ่าไฟแดง
เมื่อกี้ข้างหลังว่างเลยครับ เมื่อกี้ข้างหลังว่างเลยครับผมเมื่อกี้ข้างหลังว่างนะครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะฝ่าไฟแดง
คุณเข้าไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนข้างในครับผมบอกแล้ว ผมให้คำตอบคุณไม่ได้คุณต้องเข้าไปชี้แจงข้างใน
แล้วคุณเขียนใบสั่งออกมาเนี่ยโดยที่ไม่ได้ตักเตือนไม่ได้อธิบายกันเลยเหรอ
คุณก็ไปถาม
คุณนึกจะเขียนก็เขียน
คุณก็ถาม
ผมก็อธิบายฟังว่าผมเนี่ยทำมายังไง